ท่าน รองนายกเทศมนตรี เมืองพัทลุง คณะ ผู้บริหารสมาชิกสภาตลอดจนพนักงานของเทศบาลเมืองพัทลุง ท่านถากูลฉั่ววิเชียร ประธาน พัทลุงการกุศลมูลนิธิ และคณะกรรมการ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน ผู้มีอุปการะคุณ ท่านผู้ให้การสนับสนุนตลอดจนพี่น้อง ที่มาร่วมงานในวันนี้ นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่มี เชื้อสายจีนนะครับ ก็ตั้งแต่ ประวัติศาสตร์นะครับที่พี่น้องชาวไทย เชื้อสายจีนได้เดินทางเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยมีการทำมาค้าขาย มีการ เจริญสัมพันธไมตรีมีการตั้งรกรากถิ่นฐาน แทบจะในทุกจังหวัดของประเทศไทย แล้วก็ได้ยังคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมหาศาลนะครับเป็น พี่น้องที่มีคุณภาพเป็นพลเมือง ของประเทศไทยที่ สร้าง ความเจริญให้กับบ้านเมืองนะครับเราก็จะเห็นในทุกหย่อมหญ้าในทุกหัวเมืองนะครับที่มีพี่น้อง เชื้อสายชาวจีนนะครับจะทำมาค้าขายจะประกอบอาชีพ จะเป็นสุจริตชนที่ เราไม่ได้หนักใจนะครับภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับพี่น้อง เชื้อสายจีนเป็นคนที่มีคุณค่ามีประโยชน์ ยังประโยชน์ให้กับประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอได้ภาคภูมิใจนะครับว่า เราอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแล้วเรา ทำรงไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับวันตรุษจีนก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของพี่น้อง คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ แล้วก็ ตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่งดงามเป็นสิ่งที่จรรโลงคุณค่าพวกเราซึ่งอาจจะเป็นคนไทยที่ แอบมองความสำเร็จของพี่น้องก็ต้องขอชื่นชมในทุกๆส่วนในทุกๆอย่างนะครับ ดีใจครับที่ทางเทศบาลเมืองพัทลุงเห็นถึงความสำคัญเห็นถึงความเข้มแข็งเห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของพี่น้องเชื้อสายจีนนะครับแล้วก็ได้จัดกิจกรรม นะครับหลอมรวมพลังความรักความสามัคคีนะครับก็จะถ่ายทอดก็จะสืบสานประเพณีอันดีงามนะครับอย่างที่ทางท่านรองนายกได้กล่าวได้รายงานนะครับว่ามีกิจกรรมหลากหลายนะครับที่ พี่น้องจะมาร่วมกิจกรรมกันนะครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนมีคนที่มีกุศลจิตมาช่วยงานกันแทบจะกล่าวกันไม่หมดอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ให้การสนับสนุนก็เชื่อมั่นว่าใน มิติของการขึ้นปีใหม่ของพี่น้อง เชื้อสายจีนนะครับวันตรุษจีนในปีนี้ขอให้ท่านและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญประกอบกิจการงานใดก็ขอให้สำเร็จนะครับในนามของจังหวัดพัทลุงโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายรัฐศาสตร์ชิดชูนะครับก็ขอส่งความปรารถนาดีมายังพ่อแม่พี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนของจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกส่วนนะครับก็ขอให้การจัดงานในวันนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือ นะครับโปรดดลบันดาลประทานพรให้ ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็ ตลอดปีตลอดไปรวยรวยเฮงเฮงปังปังครับขอบคุณครับ